สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Teacher Yok's English Room นะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว สิบแปด อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่คุณครูหยกนะคะทำเสริมเพิ่มเติมจากในหนังสือนั่นก็คือเรื่องของ family members นะคะ family members คืออะไรนะคะ ก็คือสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะไปดูกันนะคะ Okay, now we're gonna learn about family members นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนั่นเองอ่าเด็กๆ ลองดูสิคะว่าในภาพนี้น่าจะมีใครบ้าง เออ สมมุตินะคะ สมมุติว่าตัวเราเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ดังนั้นเด็กๆลองดูความสัมพันธ์ขึ้นไป อันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพต้นไม้หรือ family tree นั่นเองนะคะ สมมติตัวเราคือเด็กผู้หญิงชุดสีฟ้า ดังนั้นคนที่เป็นผู้ชายเสื้อสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นใคร เป็นอะไรกับเรา พี่ชายหรือน้องชายก็ได้เนาะ ส่วนเด็กผู้หญิงมัดแกะสองข้างใส่เสื้อสีชมพูน่าจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวนั่นเอง แล้วขึ้นไปบนหัวเราก็คือน่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วก็ขึ้นไปบนหัวคุณแม่อีกน่าจะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ ทีนี้คุณตาคุณยายเนี่ยดันมีลูกสองคนก็คือมีแม่เรา แล้วก็มีคุณอาจจะเป็นคุณลุงหรือคุณน้าคุณอาก็ได้ที่เป็นพี่น้องกับแม่เรา และคุณลุงคุณน้าคุณอาคนเนี้ยเขาก็แต่งงานกับคุณป้านะคะ ก็เกิดเด็กสองคนนี้ขึ้นมา แสดงว่าเด็กสองคนนี้ก็คือเป็นมีศักดิ์เป็นอะไรกับเรา เป็นลูกพี่ลูกน้องก็คือเหมือนลูกป้าลูกลุงนั่นเอง ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราอ่ะที่จะมาดูกันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะคำแรก
Me. Me.
อ่ะ me me อันนี้คือตัวเรานะคะ
Grandfather.
ต่อไปอันแรกคือ grandfather เด็กๆ คุณครูกดแล้วมันจะมีเสียงนะคะ เราก็ฟังไปด้วยเลย พอต่อจาก grandfather แล้วนะคะ ก็เป็น
Grandmother. Grandmother.
grandmother grandmother ก็คือคุณย่าก็ได้ หรือคุณยายก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ
Father. Father.
father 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 นี้ก็คือเป็นคุณพ่อนะคะ
Mother. Mother.
mother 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 นี่ก็คือคุณแม่นะคะ
Uncle. Uncle.
uncle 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 อันนี้ก็คือคุณลุง คุณน้า คุณอาก็ได้ที่เป็นผู้ชายนะคะ ต่อไป
Aunt. Aunt.
aunt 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 อันนี้ก็คือคุณป้า คุณน้า คุณอาก็ได้หมดเลยที่เป็นผู้หญิง ต่อไปนะคะ
Brother. Brother.
Brother brother อันนี้ก็คือพี่ชายของเราก็ได้ หรือน้องชายก็ได้นะคะ
Sister.
Sister.
Sister sister อันนี้ก็คือน้องสาวก็ได้หรือพี่สาวก็ได้นะคะ
Cousins.
Cousins.
และสองคนนี้นะคะก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cousins cousins ถ้ามี cousin คนเดียวก็จะไม่มี s แต่ถ้ามีลูกพี่ลูกน้องสองคนก็จะเติม s ให้ด้วยนะคะอันนี้ไปดูคนต่อไปคนแรกนะคะ Look at the picture. Who is he?
He is my grandfather.
Who is he? อ่ะเขาบอกว่า He is my grandfather. เด็กๆอ่านตามนะคะ He is my grandfather. อีกครั้งหนึ่งค่ะ He is my grandfather. Grandfather คำนี้ก็คือคุณตาหรือคุณปู่ก็ได้ เขาเป็นคุณตาของฉัน เขาเป็นคุณปู่ของฉัน ไปต่อนะคะ คนที่สองเด็กๆจำได้ไหม คนนี้คือใคร คนนี้ก็คือคุณย่าหรือคุณยายนะคะ
She is my grandmother.
She is my grandmother. อีกครั้งหนึ่งนะคะ She is my grandmother. อ่านลองอ่านตามคุณครูช้าๆ She is my grandmother. อ่า เก่งมากๆเลยเด็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ คนนี้จำได้ไหมคนนี้คือใคร อ่า คุณพ่อนั่นเอง คุณพ่อเขาก็เลยบอกว่า
He is my father.
He is my father. อีกครั้งหนึ่งนะคะ He is my father. เขาคนนี้คือพ่อของฉันเอง อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ He is my father. เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คนนี้มีคุณพ่อแล้วก็มีคุณแม่นะคะ
She is my mother.
She is my mother. She is my mother. She is my mother ก็คือคนนี้เป็นคุณแม่ของฉัน คำว่าแม่ภาษาอังกฤษก็คือ mother อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ She is my mother. เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปคนนี้เป็นคุณป้าของเรานะคะ
She is my aunt.
She is my aunt. She is my aunt. คนนี้คือคุณป้าของฉัน อ่ะ เด็กๆอ่านตามนะคะ She is my aunt. อีกครั้งหนึ่ง She is my aunt. เห็นไหมที่เราใช้ she เพราะว่าคนนี้เป็นผู้หญิง เห็นไหมคะ เจออีกแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ คนนี้มีคุณป้าแล้วก็มีคุณลุง โอเค
He is my uncle.
He is my uncle. He is my uncle. อ่ะเด็กๆอ่านตามนะคะ He is my uncle. อีกครั้งหนึ่งค่ะ He is my uncle.
เก่งมากเลย ต่อไป คนนี้พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ
He is my brother.
He is my brother. He is my brother. อ่ะ ช้าๆนะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ He is my brother. อีกครั้งหนึ่งค่ะ He is my brother. Brother คำนี้ก็คือพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้คือพี่สาวหรือน้องสาวของเราก็ได้
She is my sister.
She is my sister. She is my sister. อ่ะเด็กๆอ่านตามนะคะ She is my sister. She is my sister. Sister ก็คือพี่สาวหรือน้องสาวนั่นเองนะคะ ต่อไปสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของเรา เราเรียกว่า
They are my cousins.
They are my cousins. They are my cousins. อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามเลยช้าๆ They are my cousins. อีกครั้งหนึ่งค่ะ They are my cousins. เก่งมากๆเลย เขาสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน อ่ะให้มา Let's practice กันนะคะ Let's practice ฝึกฝนกันดีกว่าว่าเด็กจำได้ไหมนะคะ คนแรกเลยค่ะ Who is he? เด็กๆช่วยตอบนะ ตอบได้เลย เรียนไปด้วยตอบไปด้วยนะคะ Who is he? คนนี้ ข้อ A mother ข้อ B father เด็กๆว่าอันไหนคะ ข้อ B ถูกต้อง B father เอาใหม่ father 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 แปลว่าคุณพ่ออ่ะไปต่อ คนนี้ Who is she? Who is she? อ่ะเด็กดูภาพนะ ข้อ A grandmother ข้อ B grandfather เด็กๆคิดว่าคนนี้คือใคร A หรือ B คำตอบคือข้อ A grandmother ถูกต้อง grandmother แปลว่าคุณย่าหรือคุณยาย เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Who is she? Who is she? อ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้คือใคร ข้อ A brother brother หรือข้อ B sister sister เด็กๆตอบเลย A หรือ B ข้อ ข้อ A หรือเปล่า ไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบคือข้อ B sister sister แปลว่าลูกอะไรนะ พี่สาวหรือน้องสาวก็ได้ เก่งมาก ไปต่อ คนนี้ค่ะ Who is he? Who is he? อ่า คนนี้คือใครนะ ข้อ A grandmother grandmother ข้อ B grandfather grandfather คำตอบคือข้อ ข้อ B ถูกต้อง grandfather ก็คือคุณตาหรือคุณปู่นั่นเอง อ่า เก่งจริงๆ ไปต่อเลยค่ะ Who is he? คนนี้ใคร Who is he? ดูนะ ข้อ A brother brother ข้อ B sister sister คำตอบคือข้อ ข้อ B หรือเปล่า ไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบคือข้อ A brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ Who is she? Who is she? อ่ะ คนนี้คือใคร ข้อ A mother mother ข้อ B father father คำตอบคือข้อ ข้อ A ถูกต้อง mother แปลว่าคุณแม่นั่นเอง อ่ะเด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะว่าสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้าง เออ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้นะคะ ก็ให้ไปทบทวน เปิดคลิปย้อนหลังนะคะ ทบทวนลองดูซิ เอ้ย คนนี้ใครนะ ออกเสียงว่าอะไร ฝึกบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ เด็กๆจะจำได้นะคะ หรือทางที่ดีนะ คุณครูบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเด็กๆอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ เด็กๆก็ไม่ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่แล้ว เด็กๆเรียกว่า mom mother father ก็คือเรียกไปเลยว่าอ๋อ father พ่อนะ mother แม่ หรืออยู่กับคุณยาย grandmother หรืออยู่กับคุณลุง uncle อยู่กับคุณป้า aunt หรือมีพี่ชาย brother มีน้องสาว sister เด็กๆลองนำไปใช้พูดในทุกๆวัน พูดเล่นๆก็ได้ให้มันคุ้นชินนะคะ เด็กๆจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของวันนี้ ให้ทำลงในสมุดเหมือนเดิมเลย วันนี้จะเป็นการจดความรู้จดคำศัพท์นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ ตามตัวอย่างแล้วก็เขียนคำศัพท์ ส่วนสีดำนะคะจะเป็นคำอ่านนะคะ แล้วก็คำแปลจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็เวลาเขียนนะคะ ก็ฝึกสะกดคำแล้วก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่ง father นะคะ ทีนี้ตรงคำอ่าน father จริงมันคือเสียงตัวทอทหารใช่ไหมคะ ความจริงแล้วนะคะคำว่า father มันจะออกเสียงไม่เหมือนเธอ ถ้าเราบอกว่า father อันนี้เราไม่ถูก เราต้องออกเสียงว่า father the นะคะ แต่ในการคำอ่านภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีตัวตัวที่มีเสียงเหมือนกับภาษาอังกฤษ คุณครูก็เลยใช้ตัวทอทหารแทนนะคะ ให้เด็กๆฝึกฟังจากที่คุณครูออกเสียงให้ฟังหรือเสียงที่ฝรั่งพูดให้เด็กๆนะคะ ลองเลียนแบบเขานะ อย่าคำอ่านเนี่ยมีไว้แค่ว่าเพื่อให้เเราช่วยเราเฉยๆ แต่ให้เด็กฝึกเรียนจากการฟังให้มากๆนะคะ โอเคสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็มีแค่หนึ่งหน้านะคะ เด็กๆ คัดลายมือให้สวยงามให้เรียบร้อยนะคะ ฝึกไว้ก็ถ้ามีคำถามนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ถามคุณครูได้เลยนะคะ ในกลุ่มไลน์ก็ได้จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ต้องขออภัยถ้าเกิดคุณครูตอบช้า เพราะว่าคุณครูต้องเอ่ออยู่อีกหลายห้องเลย คุณครูต้องทำภารกิจทุกห้องเลยนะคะ อาจจะเข้าไปตอบช้านิดนึง แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ ให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ